ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้มีการประสานงานกับเทศบาลเมืองท่าช้างให้ส่งเจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อในโรงอาหารห้องประชุมห้องเรียนต่างๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคภายในอาคารและห้องเรียนของสถานศึกษาสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนครูอาจารย์และผู้ปกครองหลังจากที่ทางโรงเรียนได้เปิดเรียนมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ผู้อำนวยการโรงเรียนครับคุณสมพงษ์เปรมปิยศรีได้เปิดเผยบอกว่าสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้โรงเรียนได้มีการเปิดเรียนมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางโรงเรียนได้แบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มซึ่งก่อนการเปิดเรียนก็ได้มีการสอบถามจากทางผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนสอบถามไปนะครับว่าอยากให้เปิดเรียนหรือไม่สรุปผลว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องการให้เปิดเรียนจึงได้มีการขออนุญาตกับทางสบคจังหวัด แล้วก็ได้มีการจัดมาตรการควบคุมเด็กนักเรียนทุกคนจะต้องตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองและถ่ายรูปผลตรวจมาแสดงก่อนเข้าเรียนในโรงเรียนก็จะมีมาตรการในการเว้นระยะห่างและผอ.นะครับบอกว่าให้คาถาป้องกันตัวเองก็คือการใส่แมสและเว้นระยะห่างรับประทานอาหารเฉพาะตนในห้องเรียนนะครับก็จะเปิดแอร์สองชั่วโมงแล้วก็ปิดเพื่อเป็นการเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกและที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ก็พบว่ามีนักเรียนติดเชื้อด้วยเหมือนกันทางโรงเรียนก็ได้มีการแยกตัวออกแล้วก็นำนักเรียนที่ติดเชื้อเนี่ยเข้าห้องพักแล้วให้ผู้ปกครองมารับกลับส่วนผู้เสี่ยงสูงได้มีการจัดห้องเรียนไว้ด้านหลังห้องเพื่อให้เด็กได้เข้าสู่ระบบการเรียนได้ตามปกติซึ่งบางคนที่อยู่บ้านก็สามารถเรียนออนไลน์ไปพร้อมกับเพื่อนได้ จะใช้ใบงานใช้เอกสารอย่างไรก็สามารถใช้ได้หมดเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสือนะครับ
แบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่ม A ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นของกลุ่ม B นะครับ ซึ่งมาตรการของการป้องกันตอนนี้นะครับ เราสำรวจแล้วนะครับ ว่าอันแรกเลยสำรวจความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือต้องการมาเรียนออนไซต์ เราก็ขออนุญาตกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ทำการเปิด ซึ่งทุกอย่างได้ผ่านทางสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็สบคจังหวัดนะครับ ในการขอเปิดผ่านมติของกรรมการสถานศึกษาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเรามีมาตรการตอนนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือเด็กทุกคนที่มาเนี่ยเขาสามารถตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กแสดงผล เอ ที เค เราให้เข้าโรงเรียนเลยนะครับ